สวัสดีครับผมวันนี้เจอกับผมซันเกมเมอร์นะครับวันนี้เราจะมาตกปลาแล้วก็มานึ่งกันนะครับผม ไปลุย
เฮ้ยครับผมเออที่ไปเลยดีกว่าดีกว่า
เล่นตัวใหญ่ๆด้วย
น้องตัวใหญ่เลย
เออสมัยอ่ะอันนี้กูอันนี้มึง
ไม่ใช่ นี่ดู อันนี้ไม่ไม่เกี่ยวคุณดูไม่เกี่ยว
เออ
อ่า
อ้าวไม่กินเหรอ กินบ้างก็ได้นะไอ้น้อง
ใครน้องมึง
บาที่จะตัวเล็กๆกว่านะกิน
โยนไปไกลๆเดี๋ยวจะได้ตัวใหญ่จะได้กิน
จะได้ดูตลกไอ้นั่นไหมมันเอามะม่วงไปขโมยแล้วก็มันก๊อปปี้คำพูดของไอ้สไตล์โชเล่เอามะม่วง มันล้างยังไงรู้ไหมใส่ในเครื่องซักผ้า
อืมอ่าเดี๋ยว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 เอาเอาอะไรไปล้างเอาแป๊บไปล้างเอาเอาเอาไปล้าง
แล้วก็ใส่แล้วใส่
มันใหญ่ไปเปล่า
แล้วสุดท้ายก็อะไรนะ
แล้วเออมาเอาจะไปมันจะเอาปอกเปลือกแล้วไป
อ่ะไม่ได้บอกว่าอร่อยนะมันบอกโอ้ยขี้แตกมันไม่ได้บอกว่าอร่อยนะ
มันจะเอาไปปั่นไปไปปั่นในเครื่องซักผ้าอีก
เออ
เวลาเอาพูดกันจะได้ตัดต้นไม้นี้ออก
ก็นี่แหละ
ต้องทำบันไดลงด้วย
ปลาถลายไปหมดแล้ว
ตรงนี้ยังไม่มีใครได้นะ
ก็ยัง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 ทำไม่เสร็จด้วยซ้ำไป
ไอตอนแก่เชียวเนี่ยโคตรนานเลย
เออไม่น่าจะได้ตก
เหมือนผมฮะ
แม่
หรือเหมือนจะปิงไงมันนิ่งโอ้โหเกินแล้วไม่ได้ละต้องม้วนหน่อย
ตัวใหญ่หายเลย
ตรงนี้ก็ต้องตัด
มันตัวใหญ่จะไปรอทางนู้นป่ะ
ตรงนี้ไม่เข้าท่าแล้วก็
ตรงนี้ก็มีตรงนี้มี ตรงนี้ได้เยอะกว่า
ถ้าตรงนี้ไม่เข้าท่าเราก็ไปตรงนี้
ตรงนี้เยอะกว่า ตรงนี้เปิดกล้องละอ่ะเราเอาแต่ตรงนี้
ผมไม่ใส่
ไม่ย้าย
ก็เคยได้ไงตรงนี้
ประหยัดนะ ประหยัดนะอย่าไปใช้เยอะ ตัวหนึ่งแบ่งเป็นสี่ส่วน
เยอะ
หึไหนไปห้าเลยบางที
โคตรเก่ง
ดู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 เหมือนจะปิงเลย
อืมแล้วก็ที่ที่เด่น
ใครจะไปฉากก่อน คือมัน
ยังยังแย่งที่กู
นี่เริ่มจมแล้วจมแล้ว
สภาพตรงๆแล้ว
โอ้
อะไรไม่ทันได้ดูมันกันมันกัน
จม
มันจะเป็นกันดูเด้งดึง
ใช่ยาวไป
ขอบคุณนะ
กุ้งกินจนไม่เหลือ
ก็นี่แหละ
เราใส่ของแล้วเดี๋ยวก็นึงถอดรองเท้าก่อน แล้วกูจะลุย
ดูน้ำ
ลุยน้ำค่ะ อย่าอย่ามาเหยียบนะ ตรงนี้อย่ามาเหยียบเลยมีตะขออยู่
ตัวใหญ่ไปไหนหมดวะ
อืมยังไม่รู้ยังไม่รู้
สงสัยตรงนี้ให้อาหารยังไม่รู้มั้ง
ไม่ใช่ยังไม่รู้เพราะว่า
มันยังไม่ตื่นมันมันหลับช่วงช่วงเย็นเปล่า
เออยังไม่รู้กัน
รู้ดีเท่ากันจริงๆนะ
ตามมาทำงานดึกเหรอ
มันเข้าเวรการดึกไหม
เออ
การเป็นการเช้า
มาเอากุ้งให้หน่อยบนนู่นอะบนนู่น
ไหนวะ
ข้างบน
เอาไปนี่ถึงแล้วของมึง
ดีนะดีนะจมไปเลยดีนะดีนะคือจมไปเลยดูดูดูนะ ชมไปแล้ว
อ่าจบ
เจ้านั้นนะผมรู้สึกดีแล้ว
อืม
นี่ไง
ไปทางนะครับ
เปิดฉากเปิดฉากได้ละ ตัวแรก
แต่วันนี้แบบคนที่ไม่เคยได้จะได้
ตัวแรก บอกแล้ว นี่เกียร์ก็ไม่หมด มาใช้ต่อ
ไม่ใช่ว่าพุ่งหมดนะตามได้
อืมอย่าพูดอย่างนี้
ได้ละตัวหนึ่ง
ก็นี่ไงตอนนี้ได้เลยไง
เออ ได้ละตัวหนึ่ง
หมายถึงพวกกูเนี่ย
ต่อต่อ ที่เดิมมาดีแล้ว ไม่ยุ่งยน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 ปุ้งไหน
ฮะเดี๋ยวอยู่นี่
ตัวหนึ่งเหรอ
นะเออ
คือมันพยายามกัดกันอยู่คือมันตัวเล็กไง
อืม
อุ้ยอุสมานยอดเหรอตรงนี้
ได้ละ
เออ กูบ้างกูบ้าง
ตกใจที่ว่าได้เอ๊ะเมื่อเห็นแบบปลาขึ้นมาอะ
มันจม เออมันจมนะอ๋ออ๋อกินกินเหยื่อให้หมด
จะใหญ่กว่าเด้อโอ้
อืม
ใหญ่กว่า
มันมาเท่าเทียมอีก
ยังจะมาวัดอีก
อืมจะมาวัด
ไม่วัดได้ไหมไม่กี่สิบ
มีไหม
จะไปวัดเหรอ
เดี๋ยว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 ไอ้ใหญ่เดี๋ยวเอาใหญ่กว่านี้ให้ดู
เออเออ
นี่ได้แล้วสองตัวเว้ย
มันกินไปตั้งนานแล้วมึงบอกกูหน่อยดิว่าเออมันกินแล้วอาหารหมดแล้วกูจะได้ใส่ต่อ
เดือน
โยนไกลๆโยนไกลๆของแต่นี้เดี๋ยวมันมาอีกเนี่ยๆดึงเริ่มเริ่มดึงแล้วเนี่ย
มันกำลังหลับกันอยู่ไม่มาทั้งสองวันเลย
มา
อืมโหไม่มีคนมาให้อาหาร
แล้วก็คิดว่าไม่มามั้งคนนี้
ถ้าลมพัดนี่ไม่รู้นะกัดหรือไม่กัดใช่ไหมดูไม่ออกเนี่ยดูดิเหมือนเหมือนกัดอยู่เลยนะ
มันกำลังใกล้อยู่เลยดิจมแล้วก็มันก็จะลอยขึ้นมาต่อจมแล้วลอยขึ้นมาต่อ
ใช่จมจมแล้วก็ลอยมา
อย่าใส่เนื้อเยอะแต่น้อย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 
รู้เนี่ยเวลาจะเอาเนื้อมันอะแกะเปลือกออกก่อนเด้อ
อ่าไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะเขาไม่แกะเพราะว่ามันจะได้กินแบบนานๆถ้าแกะ
แกะเปลือก
แกดีสุด
มันไม่ได้
อืม
เขาไม่แกะเลย
ไอ
มันจะได้กินเนื้อเน้นๆ
เออ
สงสารมันให้มันกินหน่อย
แล้วก็เราก็กินมาต่อ
แล้วเราก็กินมันต่อ
กูต่างกันเลยวะ
โอ้พี่โอ้ย
นี่เราไม่ work กว่าไปที่เรือเปล่า
ได้แล้ว
ได้อีกแล้วเหรอตัวเล็ก
ถึงจะเล็กมันก็ปลา
เออ ได้ไหมล่ะ ได้ยัง
เฮ้ยเอ๊ะอะไรวะอะไรมันตอดตรงนี้วะ
ปลาช่อนเหรอ
อะฟังนะ
โอ้ตัวใหญ่เลยเด้อ
ใช่เปล่า
โอ้
จับดิจับดิเออ
ลุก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 นี่นี่ตรงนี้เลยเอง
เออจับดิมันทำอะไรอยู่
ไม่มีแล้ว
ไม่กล้าจับ
อ๋อ
เราจะมาย้ายที่นะครับผมย้ายที่จากตรงเมื่อกี้นี่อืมรู้สึกว่าไม่ค่อยกัดนะครับผม
ไม่ใช่เอากระเป๋าดิ
นะ
รถพ่อเหรอ
เออ
ไปแล้วเหรอ
เราเราเลย
เออ
อะ
ไปแล้วดิ
ไปไม่เหรอ
อุ้ยวัวร้องแล้วเว้ยพ่อพ่อ
เออ
ไม่ไป
ไปแล้ว ได้ยินเสียงวัวร้องไหม
ไปก็เป็นไรก็ไปกับมอเตอร์ไซค์
จะมีเรามาเปล่า
เออ
เอาเอาเอาเราเราหม้อ
หม้อเอาลงหรือยังวะ
เอาไม่ใช่เอาลงยัง
ส่วน ส่วนนี้ไอ้ละลายอยู่เหรอ
เออ ไม่มีใครไป ไม่จะกลับมาต่อผมไม่เห็นปลาตัวใหญ่เมื่อกี้
ตรงนั้นเนี่ยมีตัวนั้นมันมี
โห
ดูดิ มาตรงนี้วางปุ๊บกัดเลยอะวางปุ๊บกัดเลย แล้วเหยื่อก็หมดอะ
แต่แต่ใช่แต่ได้ไหม
อืม
ไม่ได้
เออ
ถ้ามีมันมา
ได้แล้ว
ถ้ามีมันมาแล้ว
แต่ก็มีมันมาแล้ว
เอาให้หน่อยดิถุงมืออะ
ได้ถุงผ้าออกเลย
มานี่
ได้แล้วครับเฮ้ยเดี๋ยวจะตกน้ำ
วันนี้เราจะมียะเราจะมีนึ่งกินแล้ว
เราจะมีปลานึ่งแล้วโอ๊ย
เหยื่อยังอยู่ใช่ไหม เหยื่อมี
อืมอืม
เฮ้ยจะดู
อย่าวางไว้แบบนี้ไม่กัดเลยเออเออบ้านเป็นบอกไว้ให้บอกแบบนี้
ทำแบบนั้นแหละถึงได้ปะอ๋อมันกินไปแล้ว
อืมไปแล้วคุณพัน
ได้แล้ว
อุ้ยขึ้นมา
ก็ได้ละ
ย้ายไปย้ายมาสุดท้ายก็ได้สักทีนะมือ
ตะกี้ใครบอกว่าหัวเราะทีหัวเราะทีหลังดังกว่า
ดังไหมล่ะ อันนี้มันไปแล้ว มือไม่ดูมือ ไม่ดูมือเลยเอ้ย
ปลาที่ได้มานะครับ ที่จับมานะครับ เราจะมานึ่งกันนะครับนี่ครับก่อไฟกำลังก่อไฟนะครับ เนี่ยก่อไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รอก็ก่อไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาตั้งหม้อนะครับนี่นะครับ สุกเรียบร้อยนะครับ ผม แล้วก็เอาปลาออกนะครับใช้นี้ก็กระมังครับผม
ตัวใหญ่ตัวเล็กกินหมด
สุกแล้วนะครับผม
ใจเย็นวางบัวก็ได้
ที่จับได้นะครับผม เราไม่ได้ไปขโมยมาจากที่ไหนนะครับ
นี่ลูกมันนะ ลูกปลา
เพิ่งผ่ามันออกจากท้องนะครับ
ไปลุยกัน
เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เนี่ยดูนี่ดูนี่นะครับ
เอาพร้อมทาน
ครับพร้อมกินนะครับผมไปอุ้ย
ทำไมไม่ใช้ช้อนช้อน
ร้อน อ้าว
จะกินให้ดูดิ
หืม
อืมอร่อยไหม
อร่อยมาก
เออ อร่อยอ่ะ
เนื้อเน้นๆอื้อหือ
มันไม่เหม็นเลยเนาะไม่เหม็นคาวเอออร่อยอ่ะได้ละ
สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบนี้กดไลค์กดแชร์นะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ